สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของรักสามเศร้าเราสามคน ถ้าคุณมีรักดีๆอยู่ไม่มีประเด็นในความรักเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ อันนี้สำหรับรักที่มีประเด็นไปอยู่ในรักสามเศร้า รักซ้อนรักต้องห้าม ไปเศร้ากับเขาหรือเขามาเศร้ากับเราก็ดี คุณไปเป็นบุคคลที่สามเขาหรือเขามาเป็นบุคคลที่สามก็ดีนะคะ เรามาดูสถานการณ์ว่าสถานการณ์ความรักนี้มันจะมีทิศทางในความสัมพันธ์อย่างไรต่อไป เขาจะเลือกคุณไหมความสัมพันธ์ที่คาราคาซังแบบนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะโอเคไหม ถ้าอย่างที่บอกเป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือนะไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วไปแล้วก็ <coughs> ไพ่สลับกันได้ ในขณะที่อ่าน โอเคไหมอ่ะมาน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ธาตุที่เหลือ สองไม้เท้าค่ะสองไม้เท้าสองไม้เท้าสถานการณ์ขอดูสถานการณ์ของคุณหน่อยเนาะ สถานการณ์ของคุณนะตอนนี้ The Moon The Death สิบเหรียญคุณมีครอบครัวแล้วหรือว่าคนที่คุณไปดิวเขามีครอบครัวแล้วคะ The Fool การไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ The Lover ไปอยู่ในรักสามเศร้ารักซ้อน The Lover เขาไม่เลือกคุณหรือคุณไม่เลือกเขาไพ่ใบแรกก็เป็นสองไม้เท้าค่ะการรอคนเก่าคนไกลรอคนที่จากไปถ้าเป็นการทำงานคุณก็อาจจะมีการทำงานที่ประสานงานกับคนที่ ที่มีมีการติดต่อประสานงานกับคนทั่วๆไป เรื่องของการงานระวังการตกงานด้วยตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ แต่ชีวิตคุณยังมีสิบเหรียญอะชีวิตดีเก้าเหรียญสิบเหรียญชีวิตดีชีวิตหน้าที่การงานดีการเงินก็ยังดีอยู่นะจ๊ะมีเงินมีทอง นะแต่ความรักไม่ดีค่ะความรักอาจจะต้องตัดสินใจเลือกสอง ดาบ การตัดสินใจ บางทีในความสัมพันธ์ของคุณมีคนเยอะในความสัมพันธ์มากเกินไปอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงสังคมรอบข้างที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงไปเขาไม่เลือกคุณหรือคุณไม่เลือกเขาคุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า นะคะการเลือกไม่ได้การเลือกการตัดสินใจไม่ได้ว่าจะควรจะทำอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์นี้หรือการเลือกใครบางคนเราจะเลือกเก็บครอบครัวเราไว้หรือเราจะยุติความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาแล้วกลับไปเลือกครอบครัวหรือว่า คุณยัง คุณจะต้องเลือกทางไหน ประมาณนั้นเหมือนคุณต้องคิดเยอะมากๆอ่ะมีความน้อยอกน้อยใจบางคนจบกันไปแล้วนะในบางคนจบกันไปแล้วแล้วรอให้เขากลับมาเพราะความรักยังอยู่ตรงนี้แต่สิ่งที่คุณจะทำได้นั้น เดี๋ยวอาจารย์เอาเก้าอี้ลงนิดนึงนะคะโอเคไหมอืม สิ่งที่คุณจะทำได้นั้นคือ การเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองกับครอบครัวถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะการเริ่มต้นใหม่การกลับมารักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะการกลับมารักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองสิ่งที่มันเป็นความรักของคุณทับคุณไปเป็นเติร์ดรักนี้ไม่สุขแน่ค่ะมี สามสี่ คนสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจสร้างความบาดหมางหวาดระแวง สถานการณ์ความรักหรือตัวคุณเองเกิดความอึมครึมความไม่แน่ใจความไม่สบายใจในสถานการณ์ต่างๆเลยคิดมากเครียดจิตตกนะคะเซนซิทีฟสูงมากๆคุณอาจจะหวั่นไหวในบางคนนะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณอาจจะมีใจหรือไม่ใช่มีครอบครัวก็ได้หรือคุณมีคนข้างกายของคุณอยู่แล้วซึ่งเป็นตัวจริงคุณอาจจะหวั่นไหวกับคนที่เข้ามา ค่อนข้างหวั่นไหวมากแล้วก็ไม่แน่ใจในการตัดสินใจว่าคุณควรถือใครไว้ในมือทั้งสองคนหรือว่าควรจะจบจากคนหนึ่งแล้วไปยืนอยู่ในความเป็นจริงนะคะแต่ใจของคุณมันไม่ยอมเชื่อฟังคุณสักเท่าไหร่เลยนะจากที่มองในไพ่นี้ อารมณ์ประมาณเหมือน เหมือนคุณต้องจบจากใครสักคนเพื่อเลือกตัวจริงของคุณนะ สิ่งที่คุณจะเลือกนั้นเลือกถูกแน่ค่ะไพ่ของเจ็ดถ้วยมาบอกว่า ในความรักความสัมพันธ์ที่คุณไปแอบรักเขาชอบใครนั้น ไม่มีวันได้เป็นจริง การมองความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เลื่อนลอย หาคำตอบไม่ได้แล้วก็ไม่มีวันได้เป็นจริงเพราะฉะนั้นการจบจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่กับ บางสิ่งบางอย่างคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณนะคะแต่ในใจลึกๆคุณยังหวังและรอคอยให้กับคนที่จากไป ระวังการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาได้รับข่าวคราวของการสูญเสีย ลักษณะของการจากไปไม่มีวันกลับมานะคะ ในด้านของความรักเนี่ย The Lover เนี่ยยังคงปักใจยังคงโฟกัสกับเรื่องรักที่ทำให้ใครสักคนที่เขามาเป็น คนกลาง หรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วไปหวั่นไหวกับใครบางคนที่เข้ามามันเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องการความปรารถนาทำให้คุณต้องคิดมากและเครียดในความสัมพันธ์นี้มาก ให้ระวังไว้ การกลับมารักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและเริ่มต้นใหม่กับรักที่มีอยู่จริงค่ะถ้าคุณกำลังฝันถึงคนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามและคิดจะวาดวิมานในอากาศนั้นยากเต็มทีนะคะ ควรต้องเลือก ถ้าคุณไม่เลือกแล้วความรักให้ระวังความรักในความลับจะถูกเปิดเผยถ้าคุณไม่เลือกทางใดทางหนึ่ง สุดท้ายแล้วคุณจะไม่เหลืออะไรให้เลือกสองดาบมาบอกว่าคุณควรจะต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างตัดจบจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่างไว้ ควรต้องเลือกค่ะ ถึงเวลาแล้วหรือยัง การที่คุณปิดหูปิดตาหรือเฉยเมยไม่ทำอะไรกับทั้งทั้งทั้งสองสถานการณ์ รอวันรอเวลา รอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนั้น น่าจะยากถ้าคุณมองแบบนั้น หรือว่าการที่คุณจบจากใครสักคนแล้วก็รอเวลาให้มันเยียวยาตัวเองนั้นได้ แต่ว่าคุณแน่ใจไหมว่าเวลาจะเยียวยาตัวคุณเองได้ ในเมื่อใจคุณฝักใฝ่หรือใฝ่ฝันกับคนคนนั้นค่อนข้างมาก เขามีแรงปรารถนากับตัวคุณเอง หรือคุณมีแรงปรารถนาในตัวเขาค่อนข้างมากทีเดียวนะจ๊ะ ยังรอคอยอยู่นั่นน่ะ ช่วงนี้มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนค่ะ ความเหงา บางคนอาจจะ <coughs> บางคนอาจจะเป็นโสดก็ได้ บางคนเป็นโสดอยู่ แต่ไปหลงรักคนมีเจ้าของ คนมีครอบครัวแล้ว ความสัมพันธ์นี้ก็ยากต่อการพัฒนาจริงๆนะ เราไม่มีวันได้เป็นตัวจริง เราเป็นได้แค่ในเงามืดของใครบางคน ซึ่งไม่มีวันได้เป็นตัวจริง ถ้าตัวจริงไม่เจ็บตัวสำรองไม่มีสิทธิ์ลงเล่นนะคะ <laughs> คุณอาจจะดีลกับราศีพฤศจิกค่ะ <laughs> ราศีเมน ราศีเมถุน รักที่เขาไม่เลือกเรา เราเองก็เลือกเขาไม่ได้ นะจ๊ะ เครียดจิตตกนอนไม่หลับ เขายังมาอยู่ในความฝันจินตนาการ ความเครียดความกังวลจิตตกในหลายๆรูปแบบที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ในบางคนนอนไม่หลับ หลับไปเสร็จตื่นขึ้นมาก็ยังมาเครียดกับเรื่องเดิมๆนะคะ การปลดปล่อย Judgment บอกว่าควรจะปลดปล่อยแล้ว คุณไม่สามารถถือใครไว้ทั้งสองคนได้ และแต่คุณเกิดความคำถามในใจมากมาย การเลือกใครไม่ได้ค่ะ เกิดความรังเลว่าสิ่งที่เราตัดสินใจอึดอัด เกิดความอึดอัด เกิดความรังเล ถ้าเราตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะดีกับเราไหม ถ้าเราตัดใจสินใจเลือกเดินไปจะดีกับเราไหม ถ้าเราตัดสินใจจบจากปัญหานี้จะดีไหม คุณลังเล หรือคุณไม่แน่ใจว่าการที่คุณจะเลือกคนใหม่นั้น มันจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบว่าต้องเลือก หรือว่าอารมณ์ประมาณคุณกำลังถือคนเก่าไว้คนใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นสร้างความเบื่อหน่าย สร้างความหงุดหงิดกับตัวคุณเอง ซึ่งหาคำตอบเท่าไหร่ก็ยังหาไม่ได้ ว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปกับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนเทเขาก็ได้ คุณไม่เลือกแต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายเลือกให้คุณเองก็ได้นะคะ The Lover คืออะไร The Hangman ค่ะ การรอคอยการปรับตัวรอคอยด้วยความอดทน รอคอยคนเก่าคนไกลรอคอย มันทุกข์ใจ มันทุกข์ใจ รอไปทุกข์ไปค่ะ มีใครสักคนพยายามเดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์นี้ เดินออกไปทั้งๆที่ไม่อยากออก มันต้องออก เพราะว่าเราจะรักษาคนสองคนไว้ในมือไม่ได้ <coughs> ระวังนะ ถ้าคุณเข้าไป ถ้าคุณไปชอบคนมีเจ้าของอะความรักของคุณหรือคุณคบกับใครลับๆ ความรักจะถูกเปิดเผย คนรอบข้างจะได้รู้ คนจะจับได้ นะจ๊ะ ระวังด้วย ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่คุณต้องจากออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ในบางคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานมาก มีความผูกจิตผูกใจผูกพันกัน แต่ผูกพันแต่มันไม่ถูกต้อง อารมณ์นั้น อืม The Moon The Sun คุณลังเลกับการเริ่มต้นใหม่ คุณลังเลกับการที่คุณจะเดินออกไป ลังเลว่าเราจะจบดีไหม เราจะไปต่อดีไหม เราควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ ความคิดหลากหลาย ความคิดทางหนทางของคุณมีหลากหลายที่ คุณยังไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ไม่แน่ใจในการเลือกที่ถูกไหม ไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้ถูกไหม ทำแบบนี้ดีไหม คำถามของคุณเกิดขึ้นมากมายแต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว สิ่งที่คุณเลือก หรือคนคุณมีคนข้างกายแล้ว สิ่งที่คุณจะเลือกคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คุณไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์แบบนี้ไปได้นะคะ โอเคไหม อ่ะ ไปกันที่คนที่คุณรักกันค่ะ น้ำกรกฎมีนพิจิก ไปดูคนที่คุณรักกันชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ คนที่คุณรัก ใครก็ไม่รู้คนที่คุณรัก ไปดูชีวิตเขากัน The Fool Wow The Wheel of Fortune Justice คุณอาจจะดีลกับทหารตำรวจราชการสสอบตผู้รักษากฎหมาย ต่างคนต่างมีครอบครัวหรือเปล่า ต่างคนต่างมีครอบครัวยังขาดทะเบียนสมรส ยังมีใครอยู่ในที่นี้ ต่างคนต่างมีครอบครัวไหม นั่น เขาก็คงคิดเหมือนคุณ อ่ะ Justice เขาในความรักความสัมพันธ์ของเขา The Fool ค่ะ การเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวไหม เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือคุณมีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือต่างคนต่างมีก็ได้นะคะ Justice เขารู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นธรรม คุณกับเขาอาจจะเกิดความขัดแย้ง บาดหมาง ชีวิตของเขาเกิดความรู้สึกเลือกไม่ได้ แต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหม The Wheel of Fortune ยังมาบอกว่า ความรักครั้งนี้ มันยังมีการไปไปกลับๆ ยังไม่ได้จบกันแบบสิ้นเชิงอ่ะ ยังไม่ได้จบกันแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดน่ะ มันเพียงเป็นการประชดประชันหรือเป็นการทะเลาะกันด้วยการไม่เติมเต็มกันมากกว่านะคะ มันอาจจะเกิดการกลับมากลับไป หรือเขายังวนเวียนอยู่ในสังคมเดียวกับคุณ อยู่ในหมู่เพื่อนฝูง อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน แต่ความรักความสัมพันธ์ที่ ห้า ไม้เท้ากับห้าดาบ ความคิดที่แตกต่าง ใช้คำพูดที่รุนแรง การอยากเอาชนะซึ่งกันและกัน บอกเลยว่าการเอาชนะซึ่งกันและกันนั้น ไม่มีใครได้อะไรค่ะ ได้แต่ความเสียใจ มีผู้แพ้ก็ต้องมีผู้ชนะ ผู้ชนะได้อะไร ได้ความเสียใจ เพราะความสัมพันธ์มันพังลงไป เพราะฉะนั้นการพูดจากันดีๆ ควรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณในการตั้งสติที่จะแก้ปัญหาในความรักความสัมพันธ์นี้ ต้องหาข้อยุติ หาข้อตกลงร่วมกัน หาตรงกลางร่วมกันว่าคุณสองคนจะไปทางไหนกับความรักความสัมพันธ์ การอยู่แบบนี้แบบคาราคาซังไม่ได้ความชัดเจน การกลับไปกลับมาของใครบางคนสร้างความทุกข์ เขาไม่แน่ใจในการเลือกเช่นเดียวกับคุณ เขาอาจจะเลือกที่จะจบ เลือกที่จะไป แต่ในใจมันไม่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะเด็ก จบเพราะต้องการจบจริงๆ หรือจบเพราะความไม่เติมเต็มกันแน่นะคะ เขารู้สึกถึงอารมณ์ที่มันต้องการในความรักความสัมพันธ์นี้ต้องการความยุติธรรม แต่คุณไม่สร้างความเป็นธรรมให้กับเขา มันวนเวียนกันอยู่แบบนี้นานแค่ไหนแล้ว คุณอยู่ในสภาพสภาวะของเราสองคน คุณอยู่ในสภาวะของ third party สองสามคนนี้มานานแค่ไหนแล้ว มาจากความต้องการความปรารถนา แต่มันไม่ถูกต้องไหม มันวนเวียนน่ะ กลับไปกลับมากลับมากลับไป อยู่นั่นแหละ กับใครที่ไม่สามารถตัดใจได้ค่ะ นี่คือพลังงานของเขา อ่ะ คนที่เจอรักซ้อน สถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อคะ สถานการณ์ของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก นี้ ในสภาวะของคนที่มีรักซ้อนมันจะเป็นยังไงต่อไปคะในสถานการณ์ของคนที่อยู่ในรักซ้อนค่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไปสถานการณ์ของคุณ ความขัดแย้งค่ะ ความรู้สึกที่มันขัดแย้งกัน คนที่คุณดิวอาจจะเป็นคนที่มีการกลับมา มีการกลับมา มีใครคนหนึ่งจะมาขอโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คนที่คุณจบไปแล้วนั่นแหละ จะมีใครคนหนึ่งที่ยอมอ่อนข้อและยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ จะได้รับการติดต่อสื่อสาร จะได้อยากได้โอกาส ให้เรายังคงอยู่กันไปแบบนี้ เดินกันไปแบบเป็นเส้นขนานค่ะ ใครคนหนึ่งมาขอโอกาสจากคุณน่ะ แต่ว่าการที่เขามาขอโอกาส หรือการที่เขากลับมาเพื่อปรับความเข้าใจกันนะ สิ่งที่พูดอาจจะเป็นเรื่องไม่จริงก็ได้ มีคนโกหกอยู่ตรงนี้ มีคนไม่ซื่อ ลักษณะของคนที่ไม่ซื่อคนที่ทำอะไรลับหลังเราพูดไม่จริง พูดปด พูดไม่หมดกับความรักความสัมพันธ์นี้ ก็ถ้าจะกลับไปคืนดีกับคนเก่าๆ ก็ระวังนิดนึงนะคะ ว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะคาราคาซังไปอีกนานแค่ไหน โอเคไหม อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ หกไม้เท้าค่ะ อยากกลับมา อยากรื้อฟื้นความทรงจำสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำร่วมกัน ความผูกพันที่เราเคยมี เขาอยากทักคุณมา เขาเจ็บจนทนไม่ไหว มีคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือดแล้วเจ็บมากๆอยู่ตรงนี้ เขาทนไม่ไหวกับความเจ็บปวดนั้น เขาอยากส่งข้อความหา อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ว่าเราจะเอายังไงกัน เรายังเป็นความรักที่สามารถไปกันต่อแล้วมั่นคง และกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เขาอยากกลับมา มีการ support ในเรื่องของเงิน support ในเรื่องของการงาน หรือการ support ใดๆก็ตาม เขาอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องหนุนหลังกันอยู่ เป็น เป็นในเรื่อง support ในเรื่องของใจก็ได้ ของเงินก็ได้ เขาอาจจะไม่อยากให้เงินคุณ คุณไปยืมเงินเขา ดูแลซึ่งกันและกันในเรื่องของผลประโยชน์ มันมีผลประโยชน์อยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ <coughs> เขาอยากมาอยู่รับๆ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง คุณไปดีลกับคนที่เขามีเสน่ห์ แล้วก็อารมณ์ไม่คงที่ค่ะ ไม่มีตรงกลาง มีสูงกับมีต่ำ เดี๋ยวหาเป็นเทพเป็นคนที่อารมณ์แบบ เดี๋ยวอยากเลิก เดี๋ยวบอกรัก เดี๋ยวบอกเลิก อารมณ์ไม่คงที่จริงๆ แล้วก็มีความลับเยอะคนนี้นะคะ เขาอยาก อยากจะให้ความรักนี้กลับมาเริ่มต้นกัน เพราะเขาเจ็บจนทนไม่ไหว เพื่อประคับประคองกันต่อไปให้ยั่งยืนอารมณ์เขานะจ๊ะ อ่ะ เขามีคน อ่า ใหม่ เขาคุยกับคนใหม่ไหม ความที่เขาคุยกับคนใหม่เป็นยังไง The Heart Prince The Hierophant ค่ะ คุณอาจจะคุยกับเดียวกับพฤษภ ห้า ใครมีเจ้าของกันแน่เนี่ย อาจารย์มองว่าใครมีเจ้าของเนี่ย คนใหม่ของเขาเป็นยังไง ไม่ใช่คนใหม่นี่นะ มันเป็นคนเก่าๆแล้ว ไม่ใช่คนใหม่หรอก เขาก็ครอบครัว ไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้นะ อาจารย์มองว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะ คนคนนี้ ถามว่าเขากับครอบครัวเขาเป็นอย่างไร หรือคนข้างกาย คนข้างกายสักคนของเขาเป็นอย่างไร เขาไม่ได้รับการเติมเต็มกับคนข้างกายของเขาค่ะ เขาไม่ได้รับการเติมเต็ม แต่เขาก็มีความสุขร่วมกันสิบถ้วยเลยนะ ถึงยังไงเขาก็ยังคงมีความเป็นสิบถ้วย ความสุข ความสำเร็จ ไม่ได้มีอะไรที่มัน เขาอาจจะเจ้าชู้ก็ได้คนคนนี้ เขาอาจจะชอบทำผิดศีลธรรม เขาอาจจะบอกคุณว่า เขาอยู่แล้วเขาไม่มีความสุข อยู่กันเพราะลูก อยู่กันเพราะว่ารอวันยา ไม่อะ มันมีสิบถ้วยตรงนี้เนี่ย สิบถ้วยแถม King of Pentacles เนี่ย มันเป็นความรู้สึกว่า คือเขาต้องการมากเกินไปไหม ในคนบางคนอาจจะต้องการ ต้องการมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขามีความสุขดีค่ะ เขาเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณไหม คุณคือความสุข ไม่เลือกค่ะ ไม่เลือก ถ้าถามว่าระหว่างคุณกับคนข้างกายเขาเขาจะเลือกใคร เขาเลือกคนข้างกายที่ดูมีความมั่นคง เขาอยู่กันมานาน เขามีความผูกจิตผูกใจ ความผูกพันล้ำเหลือมาก เพราะฉะนั้นการที่เขาเลือกคุณไหมคุณคือความสุข คือการเติมเต็มบ้าง ในบางครั้งคุณเติมเต็มเขาได้ แต่เขามีเดอะมูนนะ คนคนนี้พูดไม่จริง ไม่ซื่อ พูดปด เขาไม่สามารถเลือกคุณได้ เขาไม่แน่ใจว่าคุณคือคำตอบที่ดี เพราะการที่เราเดินไปกับสถานการณ์อย่างนี้ คุณไม่ใช่คำตอบที่จะสามารถมองกันไปในระยะยาวๆ แต่คุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่เขาขาด คุณมาเติมเต็มในสิ่งที่เขาเสียใจ สมมติว่าถ้าเขาอยู่กับครอบครัวหรือเขาอยู่กับคนข้างกายของเขา คนข้างกายของเขามีความดีกับเขาถึงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาอาจจะอยากได้บางสิ่งบางอย่างแล้วมันไม่ได้ เขาก็เลยมาหาอีกข้อที่เหลือให้คุณเป็นผู้เติมเต็ม เขาไม่เลือกคุณค่ะ อืม เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ <coughs> แปดถ้วย การเดินสามดาบ พอเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็รู้สึกแย่ เขาก็รู้สึกแย่ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ถึงมันจะเจ็บ ถึงมันจะทุกข์ ถึงอยากเดินออกไปเท่าไหร่ก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ เขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิต เพราะฉะนั้นเขาจะวนการที่คุณสองคนจะเลิกกันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นการวนกลับในปัญหาเดิมๆ ทะเลาะกัน แยกกันไป ห่างกันไป วนกลับมา เริ่มกันใหม่ ทะเลาะกัน แยกกันไป ทะเลาะกันเพราะสิ่งที่ไม่ต้อง ที่สิ่งที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม เพราะฉะนั้นเขาอยากมีคุณไว้ อืม เขาจะทำยังไงต่อ มันเจ็บก็จริง แต่เขาอยากมีคุณไว้ค่ะ เอาไว้ข้างๆแบบนี้ ใช่ เขาจะกลับมาในทุกๆครั้ง ในเมื่อวันหนึ่งที่เขาทนความเจ็บปวดไม่ได้ หรือวันหนึ่งที่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถมีคุณได้แล้ว เขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณทุกๆครั้ง เขารู้สึกว่าเขารักคุณ เขาขาดคุณไม่ได้ แต่มันไม่ใช่หรือเปล่า ถ้าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาก็ต้องเลิกกับคนของเขาเพื่อมาเลือกคุณสิ แต่ทำไมเขาไม่เลือกคุณ ถ้าบอกถึงความรักมาก เขารักคุณมาก เขาต้องเลิกกับคนที่บ้านเขามาเอาคุณ หรือเลิกกับคนข้างกายเขามาเอาคุณสิ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับเขาอยากถือ ถือไว้ทั้งสองคนอะรับได้ปะล่ะ เขาอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้เราสองสามคนไปเรื่อยๆ คุณคือการเติมเต็ม เต็ม ไม่ใช่เต็มร้อย การเติมเต็มที่เขาขาด ถ้าเขามีร้อยหนึ่งเขาขาดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น แต่คนที่เติมเต็มเขาจริงๆคืออีก ไอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น นั่นคือคนที่เขาอยู่ร่วมกันมา หรือคนข้างกายของเขานั่นเอง เขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกันนะ บางครั้งความรู้สึกที่เอาแต่ใจ ความรู้สึกตรงไปตรงมาของเขา เขาบอกว่าเขาก็บอกคุณแล้วทุกๆเรื่อง เขาเป็นคนเป็นคนขี้เหงานะ คุณอาจจะดีลกับราศีกัน เขาเป็นคนขี้เหงาค่ะ เขามีความเหงาแต่เขามีโลกส่วนตัวสูง เขามีความเหงาเป็นเจ้าเรือน คุณคือคนที่เติมเต็ม The Emperor ค่ะ เขาชอบสั่งชอบ control ขี้หึงขี้หวง เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่เราเป็น one night stand ความสัมพันธ์ลับๆ ความสัมพันธ์นี้เขาต้องสามารถ control ได้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่มาเจอกันเพราะเวรเพราะกรรม เพราะพรหมลิขิตกรรมลิขิตเวรลิขิต แต่เขาจะเป็นคนนิ่งๆ ถ้าแรงคือแรงจัด ซ้ายจัดขวาจัด แรงคือแรงมาก นิ่งก็คือนิ่งมาก เขาจริงใจไหมหรอ ไม่อะ ถ้าจริงใจเขาก็คงเอาคุณออกนอกออกตา เขาก็คงเลือกคุณแทนคนข้างกายเขา ไม่อะ คุณอาจจะดีลกับสิงห์ มันรู้สึกถึงความผูกพัน มันรู้สึกถึงใจที่เชื่อมต่อแค่นั้น ความจริงใจถ้ามีจริงมันคงไม่เป็นสถานการณ์ของรักสามเศร้าค่ะ อืม อ่า เขานิ่งๆเขาคิดอะไรอยู่ ที่เขานิ่งๆนะ เขาคิดอะไรอยู่คะ ที่เขานิ่ง เดี๋ยวเพราะ ที่เขานิ่งๆ เพราะเขาต้องการควบคุมให้ ความรักหรือสถานการณ์นี้เขารอให้คุณไปง้อ เขารอให้คุณไปง้อเพื่อมีข้อต่อรอง เขาเองเขาก็มีช้อยเยอะนะ ค่อนข้างจะมีช้อยเยอะ ค่อนข้างควบคุม control การที่เขานิ่งแบบเนี้ย คือเขาจะมีถ้าคุณไปง้อ เขาก็จะมีข้อต่อรองได้ เขาต้องการให้คุณ ไปในทิศทางที่เขาต้องการ ให้คุณยอมรับ การนิ่งของเขาคือการให้คุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ในสิ่งที่เขาทำ ยอมรับเขาให้ได้ในทุกๆอย่าง เขาต้องการควบคุม control หนึ่งโดยใช้คำพูดอ้อมๆออกมาให้คุณอยู่ตรงนี้ สองคือการนิ่งให้คุณรู้ว่าเขาไม่พอใจ เขาไม่สบายใจ คุณต้องยอมเขาตรงจุดๆนั้น แค่ปะ อ่ะ ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกค่ะ <coughs> ความในใจของเขาที่เขาอยากบอก เจ็ดดาบ มีใครคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ justice มีใครคนหนึ่งพูดปด ไม่เป็นธรรมกับความสัมพันธ์ เขาค่อนข้างมีกำแพงเยอะนะ กำแพงเขาสูงด้วย ความรักที่ไม่เท่าเทียมค่ะ รักที่ไม่เท่ากัน ความในใจของเขา The Empress The Empress ความในใจของเขาคือ ที่ผ่านมาเขาไม่ไว้ใจคุณแล้ว ที่สิ่งที่คุณพูดกับการกระทำของคุณมันสวนทาง เขาไม่ได้รับความยุติธรรมกับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาจะกลับไปรักตัวเอง กลับไปเป็น single mom single dad เป็นแม่ที่ดีของลูก กลับไปรักตัวเองเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ความในใจของเขา ถ้าการที่เขามอบสิ่งเหล่านั้นให้คุณแล้ว เขาไม่ได้อะไรกลับคืนไปเลย มอบใจ มอบการดูแล มอบทุกอย่างให้คุณ แต่เขารู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมกัน รักเราไม่เท่ากัน เขาเรียกเขาคิดว่าเขารักคุณมาก แต่คุณไม่รักเขาเหมือนที่เขารักคุณ เขาจะกลับไปรักตัวเองแล้วค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบให้กับน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่แนะนำบอกว่า เจรจาค่ะ ความนิ่งไม่ได้ช่วยอะไร การเจรจา การพูดคุย การเจรจาต่อรอง การเจรจาเพื่อหาข้อยุตินั้นสำคัญมาก อัพร่างใหม่มีคนไปทำสวยมาหรือเปล่า หรือต้องเปลี่ยนแปลงนิสัย เปลี่ยนแปลงบุคลิก เปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ ต้องแก้ไขในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าเชิดใส่ ถ้าคุณมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถพัฒนาไปได้ ก็เชิดใส่ไปอย่าได้แคร์ ให้อภัยกับใครกับตัวคุณเองกับเขากับสิ่งที่ผ่านมา ต่างคนต่างต้องให้อภัยซึ่งกันและกันและรักตัวเองค่ะ การรักตัวเองถ้าไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นการดี การรักตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเอง แต่การรักตัวเองต้องไม่ทำให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำ เรารักตัวเองแต่คนอื่นเขาทุกข์เขาช้ำไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้น อยู่ในสังคมไม่ได้นะคะ ตัดใจ บางสิ่งบางอย่าง ถ้ารู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควร หรือว่ามันมีปัญหา มัน toxic ในความรักความสัมพันธ์ ก็ควรจะต้องตัดใจซะ ถ้าคุณไม่ตัดใจ ความยุ่งยากลำบากใจต่างๆที่เคยรับ ก็จะกลับมาอีกครั้ง เพราะปัญหามันไม่ถูกแก้ที่ต้นตอของปัญหาค่ะ ปัญหานี้ต้นตอของปัญหาคือแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาไม่แก้ก็ยังคงเป็นปัญหาที่ค้างคาใจ และทำให้การเจ็บปวด ควรจะตัดใจได้หรือยัง ควรจะรักตัวเอง ควรจะปล่อยเขาไป ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนกับใคร หรือใครมาซ้อนกับคุณ คุณควรรู้ว่าควรจะตัดใจยังไง คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มีสุขหรือมีทุกข์ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกจะทุกข์หรือสุขนั้นคือคุณน้ำกรกฎมีนพิจิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเวลากดกระดิ่งไว้ เวลาอาจารย์อัพคลิปมันจะแจ้งเตือนทุกๆครั้ง ในการที่อาจารย์อัพคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปของอาจารย์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ